Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับลงมาเร็วลูก ไปปิดตู้วันนี้ก็ฝนจะตกนะครับ ตอนเย็นเลิกเรียนนะ ออมเล็ตต้องรีบมา เปลี่ยนสีเหล็กดัดฟันครับไหนขอยีฟันให้ดูหน่อย ไหนขอดูหน่อย นี่นะครับ สีชมพูนะเดี๋ยวดูฟันล่างดิ ฟันล่างมันเริ่มขยับหรือเปล่านะครับ ฟันแท้กำลังขึ้นมานะไหนดูข้างบนดิ เหลืองแล้วยีวันนี้จะเปลี่ยนสีอะไรครับ เพื่อนๆโหวตมาสีอะไรรอบนี้
สีฟ้า
สีฟ้านะ เอาปะเดี๋ยวเราเข้าไปในคลินิกกันนะครับ วันนี้เรานัดหมอไว้ตอน6 โมงเย็นนะ นี่คิวสุดท้ายเลยนะ เป็นวันธรรมดานะ คิวก็จะน้อยหน่อยนะ เดี๋ยวเราเข้าไปให้ออมเล็ตเปลี่ยนยางนะครับ แล้วก็นัดคุณหมอไว้ให้คุณหมอดูฟันให้นะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวพ่อเอ็มขอเข้าไปก่อนนะครับ อ๋อล้างมือล้างไม้ แล้วครับ
เพื่อนเพื่อนโหวตสีอะไรมา
เอาสีอะไรลูก เอาสีอะไรคะ
สีฟ้า
สีฟ้าไหน สีฟ้าไหน เอาฟ้าด้านหรือฟ้ายังไงคะ
อ่อนไหม
ฟ้านี้เนาะ ฟ้าฮะ
ไม่ค่ะขอดูก่อนขอดูก่อน
ฟ้านี้มันจืดไปไหม
เอาฟ้านี้ดีกว่า
มันหม่นๆนะ
อยากได้อะ
แล้วแต่ออมเล็ตนะ แต่เพิ่มว่า53มันสดกว่านะ สีอะไร สี9ก็ได้นะครับเอาตามใจเขา เฌอเบ็ทเล่นเลยนะคะ <laughs> เพิ่มถ่ายคลิปพี่ออมเล็ตก่อน ไป ครับ อันนี้เขาก็จะมีโปรโมชั่นต่างๆของที่ร้านนะครับ นี่ไหมเนี่ยไหม อันนี้ของเด็กก็จะไม่ค่อยแพงเท่าไหร่
1,500 เดือน
1,500 เดือนอะไร 1,500 บาทต่อเดือน โอ้โห มั่วจริงๆเลยไอ้โว้เลือกแล้วนะ
สีอะไรคะลูก
19
ฟ้านี้
สีฟ้านั่นแหละ
สีขาวก็สวย
จริงๆบอกให้เอา5บอกให้เอา53แต่ไม่ยอมเอา
เสียงดังลูก
มามานี่สีขาวก็สวย
เนี่ย
เอาสีฟ้าค่ะ
เนี่ย 53เห็น53ไหม
อันนี้นี่อันนี้ดีกว่าออมเล็ต
49 อันนี้อะไรอ่ะ
นี่ค่ะ53
มันชอบอ่อนๆอ่ะ
เนี่ย
อันนี้ละค่ะ53
53ก็ได้
53ดีกว่าเนาะเลยสวัสดีครับนะ
สีอะไรนะเบอร์19
เปลี่ยนละเปลี่ยนเป็น 53เดี๋ยวขอให้หมอดูข้างล่างให้หน่อยว่าจะต้องทำยังไง
สีอะไรอะเปลี่ยนแล้วเหรอลูก ได้ค่ะ
เพราะว่าฟันแท้เขาเริ่มขึ้นมานิดนึง
อยากกระจกได้อะเอ็นหลังมาเลยเดี๋ยวหมอกระจกให้ชมพูหรือฟ้าคะ
นี่ครับ กระโปรงยาว8 เมตร
เอาสีอะไรนะคะ
สีฟ้าครับ
นี่กระจกอยู่นี่เอา
เปลี่ยนใจแล้วใช่ไหมอยากเรียงอันล่างด้วยเหรอคะคุณพ่อ หรือยังไง
ไม่ค่ะมัน
ดูมัน
หรือว่าต้องรอก่อนครับ เพราะว่ามันยังไม่ขึ้นมาเบียดเนี่ย
อ๋ออันข้างๆใช่ไหมคะ
ต้องรอให้มันขึ้นมาเบียดก่อนไหม
หนึ่งนะลูก
ในข้างแม่คิดว่าข้างบนเขาสวยแล้วไงข้างล่างก็น่าจะ
อืม อยากทำด้วยอันบนนะคะ ติดเหล็กสี่อันเหมือนกันเดี๋ยวจัดฟันนิดนึงลูกกัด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 ไม่ยื่นทางกัดข้างใน อย่ายื่นออกมา
เดี๋ยวฟังคุณหมอค่ะ
เออ โอเคกัดเลยกัดตรงๆเลยลูก
กินขนมกินไก่มา
โอ้โห
นัดรอบเย็นขี้ฟันมาเต็ม
เออโอเคหมอจะได้เสร็จแล้ว
นัดรอบเย็นขี้ฟันมาเต็มเลยนะออมเล็ต
ทีนี้เอา36 46แล้วก็
เดี๋ยวเขาจะทำข้างล่างไปด้วยนะ
สี่ ด้านล่าง
ไม่โอตัดใจไม่ออกตังค์เหรอ
ไซส์มินิก็ได้ พ่อเอ็มค่ะ
โอ้ย อุตส่าห์ชะลอไว้ก่อน
ตึงหน่อยนะ
ไม่ทันแล้ว
ตึงอีกรอบนะวันนี้
ตึงข้างล่างนะออมเล็ต
ตึงข้างล่าง
จะได้ฟันสวยๆไงโลกใส่รีเทนเนอร์เสร็จจบ
หมอแกะอันบนหน่อย
มีทันเนอร์เสียง
แบบป๊าใส่ตอนนอนอะ
ก็แบบนี้แหละใส่
ที่เป็นเหล็กๆอะ เหล็กเส้นๆอะ
ระวังโดนคุณหมอ
แปรงที่สะอาดนะคะ
แปรงฟันนี่สำคัญนะออมเล็ต ไหน ดูขอดูคนฟันเหยินหน่อย แม่อูฟันเหยินมากเลยนะครับตอนนี้
แม่จะไปดัดฟันเหมือนกันนะแต่ก่อนอื่นที่จะไปดัดฟันดัดนิสัยตัวเองก่อน
เอ้ย แม่อูก็ขึ้นไปดูน้องเฌอเบ็ทข้างบนนะครับเดี๋ยวพ่อเอ็มก็จะเฝ้า ออมเล็ตข้างล่างนะ สรุปก็ใส่ข้างล่างนะครับ ตึง ตึงอีกวันสองวันต้องกินยาแก้ปวด เสร็จยังคะขอดูหน่อย ขอดูหน่อย ไม่ได้ตั้งใจมาใส่เหมือนกันนะครับแต่แม่เขาอยากให้ใส่ ขอดูหน่อยเร็ว
แม่อยากให้สวยทีเดียวไปเลย
มา เช็ดปาก
แต่บิด
มา
เจ็บอ่ะ
เยอะเหมือนกันนะคุณพ่อพอติดเหล็กถึงรู้ว่าเกเยอะอยู่
เจ็บอ่ะ เจ็บ
เจ็บก็อดทนเดี๋ยวมันก็ชินเดี๋ยวมันก็ชา ชินชากับความเจ็บปวดไหนหันหน้ามา สีสวยนะสีสวยนะ สีสวยมากเลย เดี๋ยวลองดูไปรับของ
มารับรางวัลเลยน้องเอาด้วยไหม
รางวัล ไปเรียกน้องเฌอเบ็ทมาเร็ว
เรียกน้องมาสิน้องเอาเปล่า
เร็วเร็วเร็ว เร็ว พี่หมอใจดีแล้ว
จะไปเอาของรางวัลไหม
คุณหมอใจดีแล้ว เอาของรางวัลเกี่ยวอะไรอะเราอะ คนแรกเลย
กองเชียร์ไม่เห็นพ่อมาเชียร์เลย
โอ้ย
ฮะใช่ไหมไม่เห็นมาเชียร์เจ้เลย
โอ้ยหยิบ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 
เจเจ
หยิบคนละอันเลยค่ะ
ก็ไปรับของขวัญมาแล้วนะครับใส่สีชมพูไปแล้วสีแดงไปแล้วแล้วก็สีฟ้าไปแล้วสีเหลือสีอะไรที่ควรใส่สีม่วง
เหลือสีม่วง
เนี่ยถ้าแดงแบบเนี้ยอย่างเงี้ยสวยลูก
เพื่อนๆอยากให้ใส่สีอะไรก็โหวตกันเข้ามาแล้วกันนะครับ
ทุกสี
นะเดี๋ยวเราออกไปดูออมเล็ตข้างนอกนะเดี๋ยวเพิ่มขอจ่ายเงินแป๊บนึงนะครับผมเพราะว่าวันนี้ก็ใส่ข้างล่างแล้ว
ตรงนี้
อย่าไปเคลียร์อย่าไปอะไรทั้งนั้น
เสียงหู
เป็นสาวเลยนะครับ
อะไร
เดี๋ยวเพิ่มจ่ายตังค์ก่อน ก็ <laughs> ตึงมากนะครับเพราะว่าเพิ่งติดวันแรกแล้วก็ตึงทรมานนะ
อยู่ไหน
เอาเลยรู้สึกยังไงบ้างขอดูอีกทีสิยีมองดิโอ้โหหน้าตาไม่สู้ดีนะยีให้ดูหน่อย
เจ็บ
ยีให้ดูหน่อยเฮ้ยเจ็บนะ เจ็บไหม เจ็บเลยนะยีค้างไว้สิ โอ้ติดข้างล่างแล้วมันก็จะเจ็บๆหน่อยนะครับผม นี่พ่อเอ็มก็โดนไปอีก 2,500 นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราก็กลับแล้วก็ประมาณนี้นะครับ ครั้งหน้าก็ ออมเล็ตก็ต้องมา หา
พ่อเอ็มข้างในสีชมพูอยู่
หาหมอทุกเดือน อย่าไปโดนอะไรมัน อย่าไปโดนไม่เป็นไรนิดเดียวลูก
สีชมพู
ก็ตามนั้นนะครับ ก็พอเราติดครั้งหนึ่งเนี่ยอย่างข้างล่างก็ติดที 2,500 ข้างบนติดที 2,500 แล้วก็ต้องมาเสียรายอาทิตย์นึงนะแต่มันจะไม่แพงเท่าของเด็กนะครับเอ้ยเท่าของผู้ใหญ่นะครับพูดผิด เพราะว่าของเด็กเนี่ยเขาจะล็อกแค่สี่ซี่หน้านะที่พ่อเอ็มจัดให้ออมเล็ตไม่ได้ล็อกฟันกรามทั้งหมดนะครับดัดตั้งแต่เด็กมันก็จะดีนะเพื่อนๆหลายๆคนว่าออมเล็ตดัดได้ไงยังเด็กอยู่จริงๆเดี๋ยวนี้มันดัดได้แล้วนะครับ
พ่อแม่ก็ชอบถาม
เดี๋ยวนี้ดัดได้แล้วเอาไปกลับบ้านกันนะครับโอเค bye bye ออมเล็ต ก็อย่าลืมนะครับโหวตสีกันเข้ามาแล้วกันว่าเอาสีอะไรนะคลิปนี้ไปละเฌอเบ็ท bye bye ค่ะได้ของขวัญของเล่นกันเต็มเลยครับโอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามออมเล็ตนะครับพ่อเอ็มไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
เพื่อนน่าจะถามที่โรงเรียนแน่นอน